ในวันนี้ขอให้เรามาศึกษาพระวจนะของพระเจ้าภายใต้หัวข้อ
구원의 역사를 이루는
แหล่งกำเนิดของพลัง
힘의 근원이라는 주제를 가지고
ที่สำเร็จพระราชกิจแห่งความรอดด้วยกันครับ
상고해보는 시간 갖도록 하겠습니다.
ทุกท่านครับครั้นเรากำลังพิจารณาและคิดไตร่ตรอง
오 늘 여러 분과 저는 구원의 역사의 그 힘의 근원
ถึงแหล่งกำเนิดของพลัง
어디에서
ที่สำเร็จพระราชกิจแห่งความรอดของพระเจ้านั้น
누구 로부터 이와 같이 힘이 되는 가를 다시 한번 생각해 보 시면서
ก่อนอื่น เราก็ควรมีความเชื่อเช่นเดียวกับคนเก็บภาษี
주여 나는 죄인으 로서 세리의 기도와 같은
ผู้อธิษฐานว่า
믿음을 갖고
ข้าแต่พระเจ้า
그저 구원 주신
ข้าพระองค์เป็นคนบาปเราทุกคนควรเป็นธรรมิกชนของซิโอน
그 은혜 만 하더라도 라고 생각
ที่ชื่นบานและถวายความขอบพระคุณสำหรับพระคุณความรอดที่เราได้รับมานั้นอยู่เสมอขณะที่กำลังวิ่งไปสู่สวรรค์ด้วยใจร้อนรนไม่ใช่หรือครับและแหล่งกำเนิดของพลังที่สำเร็จการงานแห่งความรอดที่ว่านี้คืออะไร
그 힘의 근원 과연 어디에서 나 오는가
ขอให้เรามาค้นหาคำตอบด้วยกัน
십칠 장을 통해서
ในอพยพบทที่สิบเจ็ดครับบทที่สิบเจ็ดข้อที่แปด
십칠 장 팔 절의 말씀 보 시면
กล่าวว่า ครั้งนั้น
때에 아말렉이
คนอามาเลกยกมารบกับคนอิสราเอลที่ตำบลเรฟีดิม
이스라 엘과 싸우니라.
โมเสสสั่งโยชูวาว่า
모세가 이르되
จงเลือกชายฉกรรจ์ฝ่ายเราออกไปสู้รบกับพวกอามาเลก
사람들을 택하여
พรุ่งนี้เราจะยืนถือไม้เท้าของพระเจ้าอยู่บนยอดภูเขา
아말렉과 잡고
โยชูวาก็ทำตามคำสั่งของโมเสส
여호수아가 모세의
ออกสู้รบกับพวกอามาเลก
아말렉과 싸우고
ส่วนโมเสส
모세와 아 론과 훌은
อาโรน และเฮอก็ขึ้นไปบนยอดภูเขานั้น โมเสสยกมือขึ้นเมื่อไร
이스라엘이 이기고
อิสราเอลก็ได้เปรียบเมื่อนั้น
아말렉이
ท่านลดมือลงเมื่อไร
모세 팔이
พวกอามาเลกก็เป็นต่อเมื่อนั้น
돌을 가져다가
แต่มือของโมเสสเมื่อยล้า
그로 그 위에
เขาทั้งสองก็นำก้อนหินมาวางไว้ให้โมเสสท่านนั่ง
하나는 이 편
อาโรนกับเฮอ
저편에서
ก็ช่วยยกมือท่านขึ้นคนละข้าง
그 손
มือของท่านก็ชูอยู่จนตะวันตกดิน
지라
ฝ่ายโยชูวาปราบอามาเลกกับประชาชนของเขาพ่ายแพ้ไปด้วยคมดาบ
하였습니다.
ระหว่างการเดินทาง สี่สิบ ปี
그 과정에서
ในถิ่นทุรกันดาร
과의 그 전투
พระราชกิจอันน่ามหัศจรรย์ของพระเจ้าได้อุบัติขึ้น
역사였습니다.
ในท่ามกลางการสู้รบกับคนอามาเลก ฝ่ายโมเสสกำหนดให้โยชูวาประจำการอยู่แนวหน้า จากนั้นโยชูวาก็ได้นำกองทัพอิสราเอลยกไปสู้รบกับคนอามาเลก ซึ่งการสู้รบในครั้งนี้เป็นไปอย่างดุเดือด บางช่วงบางตอนดูเหมือนว่า คนอามาเลกได้เปรียบ
아말렉 군대를
และบางช่วงก็ดูเหมือนว่า
대치해서
คนอิสราเอลได้เปรียบ เหตุการณ์เป็นไป
한 번은 밀리고
ในลักษณะนี้หลายต่อหลายครั้งครับ แม้ว่ามีผู้นำที่มากด้วยความสามารถ และมีกลยุทธ์ในการต่อสู้ยอดเยี่ยมที่สุด แต่ก็ยังมีเหตุผลที่แน่นอนข้อหนึ่ง ที่จะทำให้อิสราเอลพ่ายแพ้ นั่นก็คืออะไรครับ คือที่บนยอดภูเขานั้น
모세 팔이 어떻게
โมเสสลดมือลง กล่าวคือ
내려가기 때문에
โมเสสลดมือลงเมื่อไร
어떤 뭐
ต่อให้คนอิสราเอลใช้กลยุทธ์หรือกลวิธีใด
어떤 강경한 공략이 나온다고 하더라도
ต่อให้พวกเขาต่อสู้ด้วยความกล้าหาญเพียงใด
이스라엘 백성들은
ที่สุดแล้วพวกเขาก็ต้องพ่ายแพ้อยู่ดี
퇴각할 수밖에 없는 그런 상황이 되었습니다.
แต่สถานการณ์กลับเปลี่ยน
그런데
จากหน้ามือเป็น
이스라엘 쪽에서
หลังมืออีกครั้ง
성기를 뒤집기 시작합니다.
และอิสราเอลก็กลับมาชนะ
왜 그랬습니까?
เพราะเหตุใดครับ
산위에 보니까
เมื่อเขาทั้งหลาย มองขึ้นไปยังภูเขา
모세 팔이 올라가 있었습니다.
ก็เห็นโมเสสยกมือของท่าน ขึ้นโมเสสยกมือขึ้นเมื่อไร
모세 팔이 올라가면 이스라엘이
อิสราเอลก็ได้เปรียบเมื่อนั้น
산이 내려오면
และพอท่านลดมือลงเมื่อไร
이스라엘.
อิสราเอลก็เสียเปรียบเมื่อนั้น ผ่านเรื่องราวข้างต้น
그렇다면 여기에서
เราจำเป็นต้องกลับมาคิดทบทวน
오늘 우리와 하나님과의 그 관계를
ถึงความสัมพันธ์ของเรากับพระเจ้าในยุคนี้
잘 이 땅에서
แม้ต่อให้เรา
지혜가 좋고
มีผู้นำที่ทั้งเก่ง
총명하고
และฉลาดหลักแหลม แต่จะเป็นอย่างไรครับ
명석하고 명철이 넘치는
หากพระเจ้าไม่ทรงช่วย
그런 지도자가 있고 하나님께서
การงานแห่งความรอดจะสำเร็จได้หรือไม่
아무것도 도와주지 아니하시는 가운데 있다. 과연
คำตอบคือ
이 구원의 역사가
ไม่ได้โดยเด็ดขาด
이루어질 수 있겠습니까?
เมื่อโมเสสยกมือขึ้น อิสราเอลก็สามารถชนะสงครามได้
팔을 들어주시는
ด้วยการช่วยเหลือของ
이 역사 속에
พระเจ้า กล่าวคือ
이스라엘의 승리가 이루어졌습니다.
ชัยชนะ ไม่ได้ขึ้นอยู่กับความสามารถของโมเสสโยชูวา
모세나 또 여호수아,
หรือกองทัพของคนอิสราเอลแต่อย่างใด
이스라엘 군대의 능력이
แต่ผลลัพธ์ของการทำสงครามระหว่างคน
아니 되어 있지 않습니다.
อิสราเอลกับคนอามาเลกนั้น
모세의 팔이 내려가느냐 올라가느냐에 따라서
ขึ้นอยู่กับว่า
아말렉과
แขนของโมเสส
성패가
ยกขึ้นหรือลดลง
좌우되었다는
แม้จะมีคนเป็นอันมากรวมตัว
이 구원의 어떤 역사,
กัน และทุ่มเทความ พยายามอย่างหนักแต่ถ้าพระเจ้ามิทรงนำหรือมิทรงช่วย
세계를 향해서 복음을 전파하는 하나님의
ในการงานแห่งความรอดนั้น
도우심이 아닌 하나님의 역사하심이
ท่านคิด ว่าการงานแห่งข่าวประเสริฐทั่วโลก
아닌 게 사람들끼리
จะสำเร็จได้หรือครับ
전 세계를 복음화하면서
คำตอบคือ
이루어질 수 있는
ไม่ได้อย่างแน่นอน
절대
เช่นเดียวกับ
불가능합니다.
กรณีของโยชูวาและกองทัพอิสราเอล
오늘날 이 시대에
ในยุคนี้เราเองก็ต้องการความอุปถัมภ์และการช่วยเหลือจากใครมาก
우리도 마치 여호수아나
ที่สุด ครับ
군대와 같이 누구의 도움,
คำตอบคือ
누구의 지지가
เราต้องการความช่วยเหลือ
간절히
แรงอธิษฐาน
하나님의 지지와
และการสนับสนุนจากพระเจ้ามากที่สุด
하나님의 하나님의 응원이
เพราะถ้าไม่มีสิ่งเหล่านี้
필연적으로 필요하죠. 그것이 없이는
การประกาศข่าวประเสริฐในทั่ว
전 세계 복음화
โลกจะสำเร็จไม่ได้โดยเด็ดขาด
완성될 수가 없습니다.
แล้วเหตุใด
왜 지난날의 역사를
พระเจ้าจึงทรงสำแดง
보여주신 것은
ให้เราเห็นประวัติศาสตร์ของอิสราเอล
그림자로 보여주신 구약의 그 모든 역사는
นั่นก็เพื่อให้เรารู้ว่า
오늘날 반드시
การงานในภาคพันธสัญญาเดิมนั้น
이렇게 이루어진다는 걸 보여주고 있는 것 아니겠습니까?
เป็นเงาที่จะต้องถูกเติมเต็ม
아무리
ให้สำเร็จ ในยุคนี้
여호수아라 하더라도, 아무리 이스라엘의
ไม่ว่าโยชูวา
용맹한 어떤
จะน่าเกรงขามเพียงใด
군대 장수들이
หรือกองทัพอิสราเอลจะมีผู้บัญชาการกล้าหาญนับร้อยนับพัน
수십 명, 수백 명,
แต่เมื่อโมเสสลดมือลง
모세의 팔이
พวกเขาก็ไม่สามารถเอาชนะได้ ในทำนองเดียวกันครั้นเรากำลังทำงานแห่งข่าวประเสริฐสุดท้ายอยู่ในขณะนี้
이 마지막 어디에서부터 오는가를
เราจึงต้องระลึกถึงพระเจ้า
잊지 말고
ผู้ทรงเป็นแหล่งกำเนิดของพลังทั้งสิ้นอยู่ เสมอ
생각되어야 되겠습니다.
พิจารณาดู อพยพบทที่สิบสี่
십사 장 십 절의 말씀.
ข้อที่สิบด้วยกันครับ เมื่อ ฟาโรห์เข้ามาใกล้
바로가 가까이 온 후에 이스라엘 자손이 눈을 들어본즉
ชนชาติ อิสราเอลก็เงยหน้าขึ้นดู
애굽 사람들이 쫓는 것이 비친지라.
เมื่อเห็นชาวอียิปต์ยกติดตามมา ก็มีความกลัวยิ่งนัก
이스라엘 자손이 심히 두려워하여
คน อิสราเอลจึงร้องทูลพระเจ้า
여호와께 물었으니 그들이 모세에게 이르되
เขาบอกโมเสส ว่า
애굽 땅에
หลุมฝังศพในอียิปต์ไม่มี
매장지가 없어서 당신이 우리를 이끌어내어
หรือ ท่านจึงพาเราออกมา
이 광야에서 죽게 하나뇨.
ให้ตายในถิ่นทุรกันดาร
어찌하여 당신이 우리를 애굽에서 이끌어내어 이같이 말하게 하나뇨.
ทำไม หนอ ท่านจึง พาเราออกมาจากอียิปต์
우리가 애굽에서 당신에게 고한 말이 이것이 아니뇨.
พวกเราบอกท่านในอียิปต์แล้วไม่ใช่
이르기를
หรือว่า
우리를 두어두라.
ปล่อยพวกเราแต่ลำพัง
우리가 애굽 사람을 섬길 것이라 하지 아니하더뇨.
ให้พวกเรารับ ใช้ชาวอียิปต์เถิด
애굽 사람을 섬기는 것이 광야에서 죽는 것보다 낫더니.
เพราะการรับใช้ชาวอียิปต์นั้นก็ยังดีกว่าที่จะ
모세가 백성에게 이르되 너희는 두려워 말고 가만히 서서
มาตายในถิ่นทุรกันดาร โมเสสจึงเตือนประชากรว่า
여호와께서 오늘날 너희를 위하여 행하시는
อย่ากลัว เลย มั่นคงไว้
구원을 보라.
คอยดูความรอดที่ จะมาจาก
너희가 오늘 본 애굽 사람을
พระเจ้าซึ่งพระองค์จะประทานให้แก่ท่านทั้งหลายในวันนี้
또다시는 영원히 보지 못하리라.
ด้วยคน อียิปต์ซึ่งท่านทั้งหลายเห็นในวันนี้แต่นี้ไปจะไม่ได้เห็นอีกเลยพระเจ้าจะทรงรบแทนท่านทั้งหลาย
여호와께서 너희를 위하여 싸우시리니 너희는 가만히 있을지니라. 여호와께서 모세에게 이르시되
ท่านทั้งหลายจงสงบอยู่เถิดพระเจ้าตรัสกับโมเสสว่าเหตุไฉนเจ้าจึงมาร้องทุกข์ต่อเราจงสั่ง
너는 어찌하여 우리에게 부르짖느냐. 이스라엘 자손을 명하여
ชนชาติอิสราเอลให้เดินต่อไปข้างหน้า
앞으로 나가게 하고
เถิดฝ่ายเจ้าจงยก
지팡이를 들고
ไม้เท้าของเจ้าแล้วยื่นมือของเจ้าออกไปเหนือทะเลทำให้ทะเลนั้น
손을 바다 위로 내밀어 그것으로 갈라지게 하라.
แยกออกเพื่อคน
이스라엘 자손이 바다 가운데
อิสราเอลจะได้เดินบน ดินแห้งกลางทะเลแล้วข้ามไปได้
육지로 행하라. 내가 애굽 사람의 마음을 강하게 할 것인데
ส่วนเราก็จะบันดาลให้ใจชาวอียิปต์แข็ง กระด้างไล่ตามมา
그들이 너희를 따라 들어갈 것이라.
และเราจะได้รับเกียรติเพราะฟาโรห์พลโยธา
내가 바로와 그 모든 군대와
รถรบและพลม้าทั้งหมดของเขาเมื่อเราได้รับเกียรติเพราะฟาโรห์
그 병거와 마병을 위하여 영광을 얻으리니 내가 바로와 병거와 마병을 위하여
รถรบและพลม้าของเขา แล้วชาวอียิปต์ก็จะรู้ ว่าเรานี่แหละคือ
영광을 얻을 때에
พระเจ้า
애굽 사람이 나를
ฝ่ายทูตของพระเจ้าซึ่งนำพลโยธานั้น
여호와인 줄 알리라 하시더니
กลับไปอยู่ข้างหลัง
이스라엘 진 앞에 행하던 하나님의 사자가 옮겨 그 뒤로 행하며
และเสาเมฆซึ่ง อยู่ข้างหน้า ก็กลับมาตั้งอยู่ข้างหลัง เขา
구름 기둥도 앞에서 뒤로
คือมาอยู่ระหว่างพลโยธาอียิปต์
애굽 진과 이스라엘 진 사이에 이르렀으니
และพลโยธาอิสราเอล
저편은
มีเมฆและความมืดกั้น
구름과 흑암이 있고
เวลากลางคืนก็ ผ่านไป
이편은 밤이 광명함으로
โดยทั้งสองฝ่ายมิได้เข้าใกล้กัน
밤새도록
ตลอดคืน
저편 편에 가까이 못하더라.
โมเสสยื่นมือของ ท่านออกไปเหนือ
모세가 바다 위로 손을 내민데 여호와께서
ทะเล และพระเจ้าก็ทรงบันดาลให้ลมทิศตะวันออก
동풍으로 밤새도록 바닷물을 물러가게 하시고
พัดโหมไล่น้ำทะเล ตลอดคืน
물이 갈라져 바다가
ทำให้ทะเลกลายเป็นดินแห้ง
마르같이 지나가게 했습니다.
ในระหว่างการเดินทางจากอียิปต์ไปสู่คานาอันแผ่นดินที่มี
홍해의 그 역사들에서 바라볼 때 이스라엘 백성들이 애굽 땅에서 나와서
น้ำนม และน้ำผึ้งไหลบริบูรณ์ นั้นอุปสรรคใหญ่
젖과 꿀이 흐르는
ที่สุดสำหรับคนอิสราเอลก็คือทะเลแดงทะเลแดงเป็นทะเลที่มีความลึกมาก
가나안 땅으로 여행하는데 가장 큰 장애물이 바다였습니다.
ทั้งจากฟากหนึ่งไปยังอีกฟากหนึ่ง
한 깊이는 굉장히 깊습니다.
ก็นับว่ากว้างมากที
그리고 또 저편과 저편의
เดียวแต่เมื่อพระเจ้าทรงประทับอยู่กับพวกเขาเกิดอะไรขึ้น
거리를 보더라도 굉장히
กับทะเลที่ทั้งลึกและกว้างเกินกว่าจะข้ามได้นั้นมันถูกแยกออกในทันใด
넓은 어떤 바다였습니다. 그런데 우리 하나님께서 함께 하시니까
จนทำให้คนอิสราเอลสามารถเดินข้ามผ่าน
그 깊은 바다 자체도
ไป
어떻게 됩니까?
บนพื้นดินแห้งได้ไม่ใช่หรือครับ
순식간에 육지와 되어서
ก่อนหน้าที่พระเจ้าจะทรง ช่วยคนอิสราเอล
이스라엘 백성들이 건너갈 수 있는
ทะเลแดงนับเป็นอุปสรรคใหญ่ ที่ยากเกินกว่าเขาทั้งหลายจะเอาชนะได้กล่าวคือ
하나님께서 도우시고 오실 때 홍해바다는
ไม่มีทางที่ พวกเขา
이스라엘 백성 앞에
จะข้ามทะเลได้เลย
되었습니다.
แต่เกิดอะไรขึ้นครับเมื่อพระองค์ทรงช่วยและดำเนินไปกับเขา
도저히 도저히 어떻게
เมื่อนั้นทะเลแดงก็ไม่เป็นอุปสรรคอีกต่อไป
할 수 없는 그러나 하나님께서
ตรงกันข้ามกลับเป็นทางลัดที่ดีเกินคาดให้คนอิสราเอลได้เดินผ่าน
함께 하시니까 장애물이 아니고 뭐가 되었습니까?
ซึ่งทางลัดนี้ช่วยให้คนอิสราเอลข้ามทะเลได้โดยง่าย
영웅의 돌파구에
ทั้งยังทำลายศัตรูทั้งหมดในคราว
이스라엘 백성들이
เดียวกล่าวคือทะเลแดงกลายเป็นเครื่องมือสำคัญสำหรับความรอดของเขาทั้งหลาย
아주 쉽게 갈 수 있도록 도와주고 또 적군들을 엄몰시키는 구원의
เมื่อพวกเขาข้ามทะเลแดง
귀중한 어떤
นั้นไม่ใช่โมเสสครับที่สำเร็จการดังกล่าว
도구의 역할을 홍해가 자, 그렇다면 이런 역사,
และไม่ใช่ ทั้งไม้เท้าของโมเสสหรือคน อิสราเอลต่อให้คนอิสราเอลชั่วลูกชั่วหลานหรือทั้งชั่วชาติพันธุ์
이스라엘 백성들로 하여금 홍해를 건너게
พยายามระบายน้ำออกจากทะเลแดง
모세 지팡이가 한 것도 아니고
ให้กลายเป็นพื้น ดินแห้ง
이스라엘 백성들이 한 것도 아닙니다.
ก็ไม่มีวันสำเร็จได้
저번에도 그 말씀을 드렸습니다만
เพราะนี่ไม่ใช่ งาน
홍해 바닷물을 다 퍼내고
ที่จะสำเร็จได้ง่ายๆ
거기에 육지를 만들려면
เพียงแค่พยายามทำจนสุด
아마
กำลังเท่านั้น
대대로 굉장히 힘들 것입니다.
ด้วยความสามารถของมนุษย์
힘드는 게 아니고 이건 불가능이죠.
เป็นไปไม่ได้ครับ
우리 사람의 능으로 한다면
ที่จะสำเร็จเรื่องนี้
불가능입니다.
ทว่าเมื่อพระเจ้าทรงเป็นผู้กระทำการดังกล่าว
그런데 하나님께서 어떻습니까?
ผลออกมาเป็นอย่างไรครับ
이스라엘 백성을 풍비백산해서
ฝ่ายคนอิสราเอลถอยทัพโดยหารู้ไม่ว่าต้องทำประการใดแต่เกิด
구해내다가 모세가 들어주니까 다시 적들을 대항할 수 있는
อะไรขึ้นเมื่อโมเสส ยกมือขึ้น
강한 힘이
พวกเขาก็มีกำลังปราบศัตรูทั้งหมดจนราบคาบมิใช่หรือครับ
여러분,
ทุกท่านครับ
이와 같이
ไม่ว่าเราจะอยู่ที่ใด
하나님께서
หากพระเจ้าทรงประทับอยู่กับเราแล้วอุปสรรคก็จะไม่เป็น
함께해 주신 곳에는 모든 장애물이 더 이상의 장애물이 아니고
อุปสรรคอีกต่อไป ตรงกันข้ามอุปสรรคเหล่า
그 장애물이
นั้นกลับจะเป็นเครื่องมือที่คอยช่วยเหลือและปกป้องเรา
오히려 우리를 보호하는 도움의 어떤 그
ซึ่ง ประวัติศาสตร์ที่เล็งถึงเรื่องนี้
도구가 되는 이런 역사들을 우리가 성경에서
มีอยู่เป็นจำนวนมากครับในพระคัมภีร์ ฝ่ายผู้นำของคนอิสราเอลแต่ละเผ่าคงคิดว่า
이스라엘 백성들의 각 지파의 최고의 어떤 두령이나
เราจะเคลื่อนย้ายประชากรกว่าสาม
족장들이 그리 생각했을 것입니다.
ล้านคน
이렇게 많은
พร้อมทั้งทรัพย์สินต่างๆของเรา
삼백만 이상이나 되는 이 인구를 어떻게 다
ฝูงวัวฝูงแกะของเรา
이동을 시키고
ข้ามผ่านทะเลนี้ได้อย่างไร
짐승을 어떻게 솥대나
เพราะที่จะข้ามไปแต่ลำพังก็นับว่ายากแล้ว
어떻게 다 이동시킬까? 바다를 건너는 일만 하더라도 이건
อย่างไรก็ดี เมื่อพระเจ้าทรงช่วยเหลือเขาทั้งหลาย จากเรื่องยากก็กลับกลายเป็นเรื่องง่าย
하나님께서 계속 도와주시니까 그 일
ส่วนคนอิสราเอล
아무것도 아닌 것 같을 정도로
ก็ได้ข้ามทะเลแดงอย่างปลอดภัย
이스라엘 백성들은 순식간에 그 홍해를
ในช่วงเวลาอันสั้น
모두가 다 건넬 수 있는
เราสามารถเห็นฉากอันน่ามหัศจรรย์นี้ได้
은혜로운 장면들을 우리가 출애굽기
ในอพยพบทที่สิบ สี่
십사 장의 역사 속에서
ทุกท่านครับ
또 발견할 수가 있습니다.
ในยุคนี้ หากเราคิดว่าเราเป็นผู้ทำให้งาน
여러분, 오늘날 이
ต่างๆบรรลุผลสำเร็จเมื่อนั้นข่าวประเสริฐก็จะเติบโตได้ช้ามาก
마지막 시대에 우리가 다 것처럼 생각하는 이 복음이
และจะไม่มีวันประสบความสำเร็จด้วยความคิดเช่น
더딜 수 안 됩니다.
นั้นจะทำให้การงานแห่ง
이게 될 수가 없습니다.
ข่าวประเสริฐไม่ราบรื่น
그러한 계획 오직
นี่แหละครับ คือแนวทางที่พระเจ้าทรงกำหนดไว้
하나님으로부터 깨닫고
ข่าวประเสริฐจะดำเนินไปอย่างราบรื่น
하나님께로부터 모든
ก็ต่อเมื่อเข้าใจพระเจ้าอย่างถูกต้อง
전지전능하신 힘의 능력을
ต่อเมื่อเราตระหนักถึงฤทธานุภาพอันยิ่งใหญ่ของพระองค์
깨닫고 도움을 청해서
และร้องขอความช่วยเหลือจากพระองค์ทั้งสอง
복음이 돌아가는 것입니다. 네.
ทุกอย่างจะ เป็นไปตามพระทัยของพระ
아버지의 뜻에 의해서
บิดาพระมารดาครับ
필요한 만큼 이 세상의 복음을
พระเจ้าจะทรงประทานให้เรามากเท่าที่เราต้องการ เพื่อประกาศข่าวประเสริฐ ไปสู่ชนทุกชาติ
허락해 주시고 계속
พระองค์ทรงทอดพระเนตรดูความ
우리의 어떤
เชื่อของเรา
우리의 어떤 깨달음을 보시고
และจะทรงให้ข่าวประเสริฐเติบโต
반드시 허락해 주시고
ตามความตระหนักของเรา ขอให้เราจารึกคำสั่งสอนนี้ไว้ในใจ
어떤 내용을
เสมอด้วยกันนะครับ
우리 마음 깊이
สำหรับความสำเร็จของข่าวประเสริฐนั้นไม่ได้ขึ้นอยู่
어떤
กับมิชชันนารีหรือศาสนาจารย์
전도사님이 가야 해가지고만 이루어지고 어떤 목사님이 가셔야만 복음이 이루어지고
ท่านใดท่านหนึ่ง ที่ถูกส่งไปตามพื้นที่ต่างๆมนุษย์ไม่มีพลังอำนาจที่จะเปลี่ยนแปลงผลลัพธ์ของข่าวประเสริฐครับ
누가 가야만 이루어지는 사실을 보인다면
อย่างไรก็ดี แม้แต่ไม้เท้าของผู้เลี้ยงแกะ
목자의 지팡이에 많은
ธรรมดาคนหนึ่งก็เกิดมีพลังยิ่งใหญ่และ
막내라도
แยกทะเลแดงได้
홍해를 가를 수 있는
ถ้าพระเจ้าทรงเป็นผู้กระทำ
권능의 힘을 할 수 있다는 거예요.
ขอให้เราเชื่อเรื่องนี้อย่างสมบูรณ์ด้วยกันนะครับ แล้วใคร คือแหล่งกำเนิดของพลังทั้งปวง
모든 힘의 근원은 어디에서
พลังเหล่านั้นมาจากที่ใด คำตอบคือมาจากพระเจ้าครับ
우리가 이제 그 하나님께로부터 부탁을 받은 어떤 사명이 있기 때문에
ครั้น พระเจ้าทรงเห็น ชอบ และมอบภารกิจไว้แก่ เรา เราก็ควรทำให้ดีที่สุด
심부름을 이제 우리가 열심히 해야 됩니다.
และทำธุระแทนพระองค์อย่างขยันขัน
사람들에게
แข็ง เมื่อทรงรับสั่งให้เราประกาศเราก็แค่ต้องออกไป
이건 하나님의 말씀을 전해주라. 그래서 전해주면 되겠습니다.
และบอกให้ทุกคนรู้ว่านี่คือพระวจนะของพระเจ้า
그 뒤 하나님께
จากนั้น
하시면 되겠습니다.
ก็ฝากส่วนที่เหลือไว้กับพระเจ้า แม้ต่อให้โยชูวาแต่งองค์ทรงเครื่องด้วยอาวุธอันทรง
여호수아가 훌륭한 무기를 차림하고
พลังและออกไปทำสงคราม
훌륭한 어떤
พร้อมทหารจำนวนมาก
많이 들고 또
แต่จะเกิดอะไรขึ้น
수많은 병력을
กับทั้งตัวเขา
휘하에 거느렸다 하더라도
และกองทัพ อิสราเอล
모세가 팔을 내리고 있으면
หากโมเสสลดมือลง
여호수아나 그 이스라엘 군대가 어떻습니까?
เมื่อนั้น พวกเขาก็คงไม่สามารถเอาชนะศัตรูได้ ผู้ที่จะช่วยเราได้คือพระเจ้าเท่านั้นครับ
도우시고
หากขาดซึ่งความช่วย เหลือจากเบื้องบนแล้ว
위에서 돕지 않으면
การงานแห่งการช่วยรอดก็
그 어떤
ไม่สามารถก้าวไปข้างหน้าได้
구원의 역사도 일보
ฝ่ายเราเข้าใจเรื่องนี้ได้อย่างชัดเจน
것이
ผ่านการเดินทาง
사십오 년
สี่สิบปี
그 광야 사십의 역사에서
ในถิ่นทุรกันดารของคนอิสราเอล
오늘날 우리 시대 역사에서
ทั้งผ่านสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นในยุค นี้ไม่ใช่หรือครับ
충분히 우리가 볼 수 있는 일 아니겠습니까?
สำหรับสิ่งต่างๆในชีวิต ของเรานั้น
우리가 다른 것은 혹시
ไม่สำคัญว่าเราจะหลงลืม
잃어버릴 수도 또
หรือปล่อยปละละเลยหรือไม่
흘러버릴 수도 있겠지만
แต่สำคัญคือ
하나님의 말씀만큼은,
เราต้องจดจำพระเจ้า
하나님만큼은 우리가
และจดจำพระวจนะของพระองค์ให้ได้ในทุกกรณี
어떤 곳에서라도 잊어버리고 이건 내가 했는데 하는 이런 잘못된 생각을
โดยไม่ สำคัญตัวผิดว่า
하지 않는 우리가 되겠습니다.
ฉันเป็นคนทำ
예.
หากโย ชูวากล่าวว่า
여호수아가 만일에 아말렉과 전쟁에서
เราเองจะนำชัย
내가 승리를 이뤄보는 것이지 하면
มาเหนือสงครามกับคนอามาเลกในครั้งนี้
모세가 그다음부터 팔
และจากนั้นโมเสสก็ค่อยๆลดแขนลงกล่าวว่า
쭉 빼고 차렷 자세로 팔을 내리고
เอาละโยชูวา
너 여호수아
จงลองนำทัพ ออกไปต่อสู้กับพวกอามาเลก
군대 거느리고 가서
อีกทีเถิด
아말렉과 다시 한번 전쟁을 해봐라.
เมื่อนั้นผลลัพธ์จะออก มาเป็นอย่างไรครับ
결과가 어찌 나오겠습니까?
พวกเขาคงไม่มีทางชนะสงครามเป็นแน่
여러분,
พี่น้องชายพี่น้องสาวครับ
우리가 어디서 이런 구원의 힘이
เราทุก คนควรคิดไตร่ตรองอยู่เสมอว่า
우리에게 주어졌다는 것을 항상 생각해야 되겠습니다.
พลังของความรอดนั้นมาจากที่ใด
어떤
พลังของ ความรอดไม่ได้มาจากวิธีการ
방법에서 나온 어떤
หรืออำนาจของมนุษย์
사람의 힘에 의해서 나온
เพราะเราต่างเป็นคนบาปด้วยกันทั้งสิ้น
다 죄인인데 죄인들이
แล้วด้วยพลังอำนาจใด
어떤 힘을
ที่คนบาปอย่างเรา จะสามารถนำคนบาปคนอื่นๆที่กำลัง
죄인까지 다른 죄인을
ต่อสู้กับความบาปไปสู่ความรอดได้
구원에 이를 수 있도록 이끌 수가 있겠습니까? 오직
เฉพาะผู้ที่ห่มด้วยฤทธานุภาพอันสูงสุด
의로우신 하나님의 힘이 가미가 되고
และชอบธรรมของพระเจ้าเท่านั้นครับ
그 힘의 권능을 덧입은 사람들이
ที่จะสามารถนำคนบาปคน
죄인을
อื่นๆอีกมากมายไปสู่ความรอดได้
할 수 있는 능력을 것입니다.
เมื่อเราหลงลืมพระเจ้าและพยายามทำงานแห่งข่าวประเสริฐด้วยความสามารถของตน
그래서 어떤 방법이나 어떤 수단이나 어떤 방법이나
เมื่อนั้นข่าวประเสริฐจะไม่มีวัน
하나님을 잊어버리고 내 힘을 가지고 하는
สำเร็จแม้ต่อให้เราใช้วิธีการใด
그 복음은
หรือใช้เครื่องมือใดก็ตามเกี่ยวกับเรื่องนี้
결국 이루어질 수 없다는 것을 우리의 그 역사 속에서
เราก็สามารถยืนยันได้อีกครั้ง โดยผ่านประวัติศาสตร์
다시 한번 확인할 수 있는
ของทะเลแดง
민수기
พิจารณาดูคำสอน
사 절의 말씀을 한번
ในการนำ วิธีบทที่ สิบเอ็ด ข้อที่ สี่ ด้วยกันครับ เขาทั้งหลายออกเดินจากภูเขาโฮ
백성이 호르산에서 진행하여
ตามทาง ที่ไปทะเลแดง
홍해길로 쫓아 에돔 땅에 둘러 행하려 하였다가 길로 인하여 백성의 마음이 상하니
เพื่อจะอ้อมแผ่นดินเอโด ม ประชาชน ท้อถอยเพราะเหตุหนทาง
백성이 하나님과 모세를 향하여 원망하되
และประชาชนก็บ่นว่าพระเจ้าและว่าโมเสสว่า
어찌하여 우리를 애굽에서 인도하고 오셔서
ทำไมพาเราออกจากอียิปต์มาตายในถิ่นทุรกันดาร
이 광야에서
เพราะไม่มีอาหารและไม่มีน้ำ
죽게 하려니까? 이곳에는 식물도 없고 물도 없고
เราเบื่ออาหารอัน ไร้ค่านี้ และ พระเจ้าก็ส่งให้งูแมวเซามาในหมู่ประชาชน
우리 마음이 참으로 싫어하노라.
งู ก็กัดประชาชน
여호와께서 그 뱀들을
แ ละคนอิสราเอลตายมาก
백성 중에 보내어
และประชาชนมาหาโมเสสกล่าว
백성을 물게 하시니
ว่า
이스라엘 백성 중에
เราทั้งหลายได้กระ ทำบาปเพราะเราทั้งหลายได้บ่นว่าพระเจ้า
죽을 자가 많은지라. 백성이 모세에게 이르러
และบ่นว่าท่าน ขอทูลแด่พระเจ้าขอพระองค์ทรงนำงูไปจากเราเสีย
우리가 여호와와 당신을 향하여 원망하며
ดังนั้นโมเสสจึงอธิษฐานเพื่อประชาชน
범죄하였사오니 여호와께 기도하여
และพระเจ้าตรัสกับ
이 뱀들을 우리에게서 떠나게
โมเสสว่าจงทำงูแมวเซาตัวหนึ่งติด
하소서.
ไว้ที่เสาทุกคนที่ถูกงูกัดเมื่อเขามองดู
모세가 백성을 위하여 기도하며 여호와께서 모세에게 이르시되
เขาจะอะไร ครับ
돌뱀을 만들어 장대 위에 달라.
จะยังมีชีวิตอยู่ได้
물린 자마다 그것을 보면
ดังนั้นโมเสส จึงทำงูทองสำริดตัวหนึ่ง
어찌한다고요?
และติดไว้ที่เสา
살리라.
แล้วถ้างูกัดคนใด
모세가 놋뱀을 만들어 장대 위에 다니 뱀에게 물린 자마다
ถ้าเขามองดูงูทองสำริดนั้น
놋뱀을 쳐다본즉
เขาก็มีชีวิตอยู่ได้
살리라.
มีบทเรียนสำคัญหลายอย่างทีเดียวครับ
이렇게 놋뱀을 만들어내고
ที่ได้จากประวัติศาสตร์ว่าด้วยเรื่องงูทองสำริดเมื่อคนอิสราเอล
그것이
มองดูงูทองสำริดพวกเขาก็มีชีวิตอยู่ได้ทว่า
백성들이 놋뱀을 쳐다보고
พวกเขากลับบูชางูทองสำริด
그러나 우리
นั้นอย่างโง่เขลาเป็นเวลาเกือบแปดร้อยปีจนถึงรัชกาลเฮเซคียาแล้วเหตุใดคนอิสราเอลจึงบูชางูทองสำริดครับนั่นก็เพราะพวกเขาคิดว่า
히스기야 왕 시대까지 무려 팔백 년 넘었어요. 그런 가까운 세월이죠. 그때까지 이 놋뱀을 섬겼어요.
งูทองสำริดได้ช่วยชีวิตตน
왜 섬겼느냐? 자기들을 살려주었다고 말이에요.
ด้วยเหตุผลดังกล่าว
여러분, 이러니까 이제
เขาทั้งหลายจึงทำผิดพลาดเช่นนี้ครับ
오류에 빠지는 겁니다.
เมื่อคนอิสราเอลหลงลืมพระเจ้า
하나님을 다른 것을 눈에 보이는 현상을 쫓아가다 보니까
และติดตามสิ่งที่ตามอง เห็นเท่านั้น
오류에 빠지기 시작합니다.
พวกเขาจึงเริ่มทำผิดพลาด
하나님께서
คือแทนการทำตามพระบัญชาของพระเจ้า
원치 않는 우상을 만들었고
พวกเขากลับสร้างรูป
하나님께서
เคารพอันเป็นที่พึงรังเกียจแด่
원치 않는 우상 숭배를
พระเจ้าและเริ่มบูชามัน
하게 됩니다.
ที่คนอิสราเอลถูกงูกัด
그럼 우리가 잘 아는 바와 같이
แล้วยังมีชีวิตอยู่ได้
여기 놋뱀이 신통력을 부려서
เป็นเพราะงูทองสำริด
뱀에게 물린
มีอำนาจรักษาพวก เขาให้หายอย่างนั้นหรือครับ
이스라엘 백성들 나오게 된 것입니까?
คำตอบคือไม่
아니죠.
แล้วแหล่ง กำเนิดของพลังที่ช่วยรักษาเขาให้หายคืออะไร
뱀의 근원은 결코
มิใช่งูทองสำริด ครับ
놋뱀 그 자체가 신통력을 부린 것이
แต่เป็นพระวจนะของพระเจ้าที่ทรงตรัสว่าเมื่อเขามองดูเขาจะยังมีชีวิตอยู่ได้
놋뱀을 쳐다봐 그리하면 살리라고 했던 그 하나님의
และทุกคนที่มองดูงูนั้นด้วยความเชื่อความศรัทธา
말씀의 그 능력이 그 말씀을 순종하고 쳐다본
ในพระคำของพระเจ้าก็มีชีวิตอยู่ได้มิใช่หรือครับ
그 모든 사람들이 믿음을 통해서 살게 된 것 아니겠습니까?
ท้ายที่สุดแล้วใครกันครับที่อยู่เบื้องหลัง
네. 결국 그 구원의 사역 뒤에
การงานแห่งการช่วยรอดทั้งหมด
늘 누가 계셨습니까?
มาโดยตลอด คำตอบคือพระเจ้า
하나님이 계신 거예요.
ฝ่ายกองทัพของโยชูวามีชัย
아말렉과의 전투에서 승리했던
เหนือการสู้รบกับคนอามาเลก
여호수아의 그 군대는 또 홍해를
โมเสสแยกทะเลแดง
지팡이로서 갈랐던 모세의 역사는
ด้วยไม้เท้าของตน
놋뱀의 이 사건,
และคน อิสราเอลที่ถูก
이스라엘 사건을 통해서 바라보게 된다면
งูกัด ก็ได้รับการรักษาให้หาย
수많은 이스라엘 백성의
เหตุการณ์เหล่านี้
일 뒤에는
ทำให้เราตระหนักได้ว่าคือพลังการช่วยกู้ของพระเจ้าที่อยู่เบื้องหลังนั้น
이 하나님의 힘이 작용되어 있었다는 사실을
ที่ทำให้การข้างต้นบรรลุผลสำเร็จ เมื่อได้รับการยืนยันข้อเท็จจริงแล้วเช่น
사실을 통해서 본다면
นี้
오늘날 우리는
เราก็ควรพึ่งพิงใครเพื่อให้ได้รับความรอดใน
우리의 구원을 누구에게 의지해야 되겠습니까?
ยุคนี้ครับ
이 사람을 의지해보거나 어떤 환경을 의지하거나
หากเรา พึ่งพิงมนุษย์ พึ่งพิงสถานการณ์ หรือปัจจัยบางอย่าง
어떤 조건을 의지하거나 그렇게 된다면
เราก็จะลงเอยไม่ต่างจากคนอิสราเอลที่มักพร่ำบ่นอยู่เสมอ
늘 이스라엘 백성들과 같이 원망만 하다가
และล้มลงในถิ่นทุรกันดาร
내려와 말하기를 마칠 수
ขณะกำลังปฏิบัติการงานแห่งข่าวประเสริฐอยู่นี้
복음을 전하다가
เราอาจขาดตกบกพร่องใน หลายๆด้าน
때로는 부족한 것도 많고
และอาจต้องเผชิญกับอุปสรรคต่างๆที่คอยขัดขวาง
때로는 장애물도 많이 있습니다.
ทว่าใครกันครับที่ตรัสกับเราว่า
그러나
เราจะอยู่กับเจ้าทั้งหลายเสมอไป
내가 세상 끝날까지 너희와
จนกว่าจะสิ้นยุคแม้ต่อให้
항상 함께 하시겠다 하신
เป็นอุปสรรคที่ท้าทาย
누가 계십니까?
พระเจ้าก็ทรงทำให้หายเป็นอุปสรรคได้ทั้งยังเปลี่ยนอุปสรรค
그 어려운 환경에도 아무 장애가 아닌 것처럼 오히려 우리를
ให้เป็นเครื่องมือที่ช่วยเราได้
도구로
พระเจ้าผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์
변화시킬 수 있는
ผู้นี้แหละครับที่ทรงกำลังช่วยเราอยู่
권능을 가진 하나님을 계십니다.
ฝ่ายเราควรตระหนักว่า พระเจ้าทรงเป็นแหล่ง กำเนิดของความรอด
구원의 근원, 힘은
และฤทธานุภาพของพระองค์ก็ถูกมอบไว้แก่เราแล้ว
하나님께서 주실 때
ผ่านการที่ทรงกำลังยกพระหัตถ์ของพระองค์ขึ้นเพื่อเรา
많은 역사라는 사실을 우리가 늘 마음에 또
ด้วยเหตุนี้มิควรที่เราจะจารึกความเข้าใจข้างต้นไว้ในจิตใจ
있어야 됩니다. 영광을 돌리지만 또 감사를 드릴 줄
และถวายพระสิริตลอดจน ความขอบพระคุณแด่พระเจ้าหรือครับ
여러분 우리가 돼야 되지 않겠습니까?
เพื่อให้เราเข้าใจเรื่องนี้อย่างถูกต้อง
이런 일을 하나님께서
พระเจ้าจึงทรงประทานคำสอนไว้
주의 주시기 위해서 신명기 팔 장에
ในเฉลยธรรมบัญญัติบทที่แปด
팔 장 십일 절
บทที่แปด ข้อที่สิบเอ็ด กล่าวไว้ว่า
내가 오늘날
ท่านทั้งหลายจงระวังตัว
명령하는 여호와의 계명과
อย่าลืมพระเยโฮวาห์พระเจ้าของท่านด้วยไม่
법도
รักษาพระบัญญัติและกฎหมาย
규례도 지키지 아니하고 내 하나님 여호와를
และกฎเกณฑ์ของพระองค์
잊어버리게
ซึ่งข้าพเจ้าได้บัญชาท่านในวันนี้
아니하도록 삼가할지어다 하고 했습니다.
โมเสสกล่าวไว้ว่าอย่าให้เราลืมพระเจ้าหนึ่งในคำสอนหลักที่เราควรเรียนรู้
하나님을 잊어버리지 말라고 했습니다. 광야의 교훈
จากการเดินทางในถิ่นทุรกันดารของ
가장 중요한 가르침은 하나님을 잊어버리지 않는
คนอิสราเอลคืออย่าให้เราลืมพระเจ้าโดยเด็ดขาดทุก
아니 뭐 장애물이 있을 때마다 하나님
ครั้งที่ต้องเผชิญกับความยากลำบาก คนอิสราเอลมักอธิษฐานขอความช่วยเหลือจากพระเจ้าเสมอพวก
이것만 해결해 주시면 마음과 목숨과
เขาปฏิญาณว่าจะอุทิศทุกอย่างแด่พระเจ้าหากคำ
온갖 것을 다 함께 다 어떻게
อธิษฐานนั้นได้รับการตอบรับอย่างไรก็ดี
그렇게 얘기를
เมื่อพระเจ้า
해결을 듣고 보니까 마음이
ทรงแก้ไขปัญหาให้แล้วจิตใจของพวกเขากลับเปลี่ยนไปคือแม้ก่อนที่จะจบคำอธิษฐานและกล่าวขอบพระคุณ
그래서 감사합니다 라고 감사가 끝나기도 전에 또 다른 이제 원망과 불평이
พวกเขาก็เริ่มบ่นและเริ่มไม่พอใจต่อสิ่งอื่นทุกท่านครับขออย่าให้เราหลงลืมพระเจ้าเลยนะครับ
여러분, 하나님을 잊어버리면 안 됩니다.
เพราะเหตุใดเราทุกคน จึงต้องลงมาสวมใส่สภาพเนื้อ
하나님을 잊지 말고
หนังบนดาวโลกใบนี้
우리가 왜 이 지구에 내려와서
อะไรควรเป็นจุดมุ่ง
생의 옷을 입고 살고 있는지,
หมายในชีวิตของเราขณะที่ยัง มีชีวิตอยู่
무엇 때문에 왔는지,
พอหลัง จากชีวิต
무엇을 위해서 이 땅에서 살아야 되는지,
บนโลกยุติลงเราจะไปสู่ ที่ใดและอนาคตของ
앞으로 어떤 세계에서
เราจะเป็นอย่างไร
어떻게 살게 되는 것이 우리의 미래인지,
เป็นความจริงไม่ใช่หรือครับที่เราจะได้รับคำ
어떤 문제인지
ตอบทั้งหมดนี้ได้ก็ต่อเมื่อเราระลึกถึงพระเจ้าเท่านั้น
답을 우리가 찾을 수 있는 겁니다.
นี่จึงเป็นเหตุผลที่พระเจ้าทรงกำชับไว้ในเฉลยธรรมบัญญัติบทที่แปด
팔 장 십일 절에 보면 하나님을 잊지 말라라고 하는
ข้อที่สิบเอ็ด ว่าอย่าลืมพระเยโฮวาห์พระเจ้าของท่านข้อที่สิบสองครับ
말씀을 기록하시고 십이 절입니다.
เกรงว่าเมื่อท่านได้รับประทานอิ่มหนำได้สร้างบ้านเรือนดีๆและได้อาศัยอยู่ในนั้นและเมื่อฝูงวัวและฝูงแพะแกะของท่านทวีขึ้นมีเงินทองมากขึ้นและบรรดาซึ่งท่านมีอยู่ก็ทวีขึ้น
내가 먹어서 배불리고 아름다운 집을 짓고 거하게 되며 또 내 우양이 번성하며 내 오병이 증식되며 내 소유가 다 풍성하여
กล่าวคือเมื่อทุกอย่างในชีวิตของท่านเป็นไปด้วยดี
모든 것이 잘 돌아갈 때에 십사 절입니다.
ข้อที่สิบสี่
두렵건대
จิตใจของท่านทั้งหลายจับพยองขึ้น
내 마음이 교만하여 내 하나님 여호와를
และท่านทั้ง หลายก็ลืมพระเยโฮวาห์พระเจ้าของท่านทั้งหลาย
잊어버릴까 하노라 했습니다.
เมื่อทุกอย่างเป็นไปด้วยดี
이 모든 전부
ผู้คนก็ มักคิดว่าเพราะเราวางแผนทุกอย่างออกมาดี
뭔가 다 계획도 잘 됐고 지원도 잘하고 뭔가 도와주기도 잘하고
และช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ทุก อย่างจึงราบ
서로 이렇게
รื่น
하니까 잘 되더라.
พวกเขาหลงลืมพระเจ้าไปอย่างสิ้นเชิง
하나님을 잊어버리고
และไม่คิดแม้แต่จะถวายความขอบพระคุณแด่พระองค์
하나님께 감사할 생각을 않습니다.
ด้วยเหตุนี้พระเจ้าจึงทรงย้ำเตือน
그래서 신명기서 팔 장에는
ไว้ในเฉลยธรรมบัญญัติบทที่แปดว่า
하나님을 잊어버리지 않도록
ท่านทั้งหลายจงระวังตัว
조심하라.
อย่าลืมพระเจ้าของท่าน
하나님을 잊어버리면
หากเราลืมพระเจ้าชีวิตแห่งความเชื่อของเรา
신앙의
จะมีความหมายอะไร
어떤 의미가 있겠습니까?
คำตอบคือ ไม่มีความหมายครับ
아무 의미가 없습니다.
พิจารณาดูเฉลยธรรมบัญญัติบทที่แปด
신명기 팔 장 십이 절의 말씀을 다시 보겠습니다.
ข้อที่สิบสอง ด้วยกันอีกครั้งครับ เกรง ว่าเมื่อท่านได้รับ
내가 먹어서 배불리고
ประทานอิ่มหนำได้สร้างบ้านเรือนดีๆ
아름다운 집을 짓고 거하게 되며 또 내 우양이 번성하고
และได้อาศัยอยู่ในนั้น
내 오금이 증식되며
และเมื่อฝูงวัวและฝูงแพะแกะของท่านทวี
내 소유가 다 풍성하게 될 때에
ขึ้น มีเงินทองมากขึ้น
두렵건대 내 마음이 교만하여
และบรรดาซึ่งท่านมีอยู่ก็ทวี
내 하나님 여호와를 잊어버릴까 하노라.
ขึ้น จิตใจของท่านทั้งหลายจับพยองขึ้น และท่านทั้งหลายก็ลืมพระเยโฮวาห์พระ
여호와는 너를 애굽 땅에서
เจ้าของท่านทั้งหลาย
종되었던 집에서 이끌어내시고
ผู้ทรงนำท่านทั้งหลายออกจากแผ่นดินอียิปต์ออกจากแดนทาสผู้ทรงนำท่านมาตลอดถิ่นทุรกันดารใหญ่น่ากลัวซึ่งมีงูแมว
너를 인도하여 그 담대하고 위험한 광야 곧 올빼미와 전갈이 있고
เซาและ
물이 없는 간조한 땅을 지나게 하셨으며
แมงป่องและดินแห้งแล้งไม่มีน้ำผู้ทรงประทาน
또 너를 위하여
น้ำจากหินแข็งให้แก่ท่าน
물을 굳은 반석에 내셨으며
ผู้ทรงเลี้ยงท่านทั้งหลายด้วย
내 조상이 알지 못하던 만나를
มานาในถิ่นทุรกันดาร ซึ่งปู่ย่า ตายายของท่านไม่ทราบ
광야에서 먹인 이름하여
เพื่อว่าพระองค์จะทรงกระ
이는
ทำให้ท่านถ่อมใจ
강고야 하시며 너를 어떻게 했다고요?
และอะไรครับ
예.
เมื่อพระเจ้าทรงให้พวกเขา
상황에 놔둬보니 하나님을 잊어버리고
อยู่ในสถานการณ์ที่ต่างออกไป
상황에 좀 놔둬보니까 잊어버리고
หน่อย เขาทั้งหลายก็ หลงลืมพระเจ้าทุกครั้ง
좋은 환경에 놔둬보니
และเมื่อ ทรงให้อยู่ในสภาพแวดล้อมที่ดี
자꾸만 잊어버리고
พวกเขาก็หลงลืมพระเจ้าตามเคย
그래서 하나님께서
นี่จึงเป็นเหตุผลที่บางครั้งพระเจ้าทรงทำให้คนอิสราเอล
때로는 주리게 하시고 때로는
หิวบางครั้งทรงนำพวกเขาไปในถิ่นทุรกันดารแห้งแล้ง
간조한 어떤 그 광야로 인도도 해보시고
และบางครั้งก็ทรงให้เขาทั้งหลายเผชิญกับการ
또 애굽의 바로왕과 그 군대들이
ถูกไล่ล่าจากฟาโรห์และ
추격하는 어떤 그런 상황에도
กองทัพชาวอียิปต์หากพระเจ้าทรงแยกทะเลแดงไว้ก่อนหน้าพวกเขาก็คงไม่ต้องรีบ
이스라엘 백성을 있게 하시고 미리 홍해를
หนีด้วยความทุกข์ใจเช่นนั้น
열어주셨다고 한다면 마음 돌아다니면서
แล้วอะไรคือพระประสงค์
필요가 없지 않겠습니까?
ที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังสถานการณ์ต่างๆที่ทรงให้คนอิสราเอลต้องเผชิญนั้น
이 상황 모두 하나하나를 다 바라보게 될 것 같으면 하나님께서 우리에게 뭘 해보셨다고 했습니까?
คำตอบคือ เพื่อทำให้เขาถ่อมใจ
바로 너를
และทดลองเขาทั้งหลายครับ
시험하셨습니다. 예.
เพื่อจะทดลองท่านเพื่อกระทำให้เกิดประโยชน์แก่ท่านในบั้นปลาย
너를 시험하사 마지막에 여길 주는도다 하시니
จงระวังให้ดี
또 두렵건대 내가 마음에 이르기를
เกรงว่าท่านจะนึก ในใจว่ากำลังและเรี่ยวแรงของข้านำทรัพย์มีค่านี้มาให้
내 권세 곧 내 능력으로
ท่านทั้งหลายจง
내
จำพระเยโฮวา
힘으로 내가 이
ห์พระเจ้าของท่านทั้งหลาย
얻을까 할까
เพราะว่า
내 하나님 여호와를 기억하라.
พระองค์ทรงเป็นผู้ให้กำลังแก่ท่านที่จะได้
그가 네게
ทรัพย์สมบัตินี้
땅을 얻을 영을
เพื่อว่าพระองค์จะทรงดำรง
주셨으니
พันธสัญญาซึ่งพระองค์ทรง
이같이 하심은 내 열조에게 맹세하신 언약을
กระทำโดยปฏิญาณต่อบรรพบุรุษของท่านดังวันนี้
오늘같이 이루려 하심이니라 하셨습니다.
우리 인생을 창조하신 하나님이시고
ฝ่ายพระเจ้าทรงสร้างมนุษย์อย่างเราพระองค์ทรงทราบถึงธรรมชาติและลักษณะนิสัยของมนุษย์ดีที่สุดครั้นทรงทราบว่าจะเกิดอะไรขึ้น
가장 그 사람의 그것을 아시는 하나님,
จึงทรง กำชับไว้ว่าเมื่อท่านมี
이런 일들이 있을 것을 아시기 때문에
เงินทองมากขึ้นและบรรดาซึ่งท่านมีอยู่ก็
은근히
ทวีขึ้น
주위에 어떤 여건들이
ในตอนนั้นเอง
좋아지게 될 때
จงอย่าลืม พระเจ้าความเป็นจริงแล้วเรานี่แหละครับที่กำลัง
그때 하나님을 잊어버리죠.
ตกอยู่ในสถานการณ์ข้างต้น
우리가 바로 지금 옳지
ใน ปีที่ผ่านมา
작년 한 해도
ซีโอนหลายแห่งได้ถูกก่อตั้งขึ้นทั่วทุกมุมโลกภายใต้พระพรของพระเจ้าเราทุกคน
많은 시온이 전세계 곳곳에 하나님의 축복 가운데 개척이 되어졌고 또 새롭게
จึงห้ามหลงลืมเด็ดขาดว่าใครคือผู้ประทานพระพรเช่นนี้
이 일을 누가 신성해 주셨는가를
และครั้นปีนี้เราต่างอาศัยอยู่ใต้ร่มพระคุณและพระพรของพระเจ้า
잊지 말고 올해도 더 많은 하나님의 축복과 은혜를 누리면서
เราจึงควรคิดทบทวนดู ว่าใครที่ยัง
아직도 이 우리에 들지 못한
ไม่ได้เป็นส่วนหนึ่ง ของคอกนี้
다른 양들을
และรีบนำเขาทั้งหลายเข้ามาสู่
속히 구원의 길로 인도를 해야 되겠다는 생각을 해야
หนทางแห่งความ รอดโดยเร็ว ฝ่ายพระทัยของพระเจ้านั้น
내 능력으로 이뤘던 것을 잊어버리고
ก็โศกเศร้าที่สุด เมื่อทราบความในใจของเราว่าฉันสำเร็จข่าวประเสริฐด้วยกำลังของ
하나님께서 참 슬퍼하시고
ตนจนกระทั่งเวลานี้พระเจ้าทรงปกป้องเราจากภัยอันตราย
지금까지 다 내가 이루었고 문제될 것을 보호해 주셨고
ปกป้องเราจากทุกสิ่งที่อาจก่อให้เกิดปัญหาและทรง
장애물을 이겨낼 하나님께서 길을 만들어 주셨고
เปิดทางที่เรามองว่าเป็นอุปสรรคเพื่อให้เราผ่านไปได้อย่างปลอดภัย
무사히 주셨는데
แต่เรากลับสำคัญตัวผิดเสมอว่าเราข้ามไปอีกฝั่งได้ด้วยความสามารถของ
다 자기 능력으로 했다라고 생각하니까
ตนจะเกิดอะไรขึ้นครับ
내 능력이 아니라
หากพระเจ้าทรงหยุดช่วยและตรัสว่าจงทำทุกอย่างด้วยความสามารถของเจ้าเถิด
회복으로 하나님의 도우심이 끊어져 버리게 곳곳에서
เมื่อนั้นเราคงต้องเผชิญกับปัญหาต่างๆ
수많은
มากมายเลยทีเดียว
발각할 수밖에 우리 시온은
ฝ่ายพระเจ้าทรงประทับอยู่ที่ซีโอนครับ
하나님께서
และไม่ใช่เฉพาะพระเจ้าพระบิดาเท่านั้น
아버지 하나님뿐만 아니라
แต่พระเจ้าพระมารดาก็ทรง ประทับอยู่ที่นี่ด้วย
어머니 하나님,
พระเจ้าเอโลฮิมของเรา
우리 엘로힘 하나님께서 이 복음을
ทรงเป็นผู้นำข่าว ประเสริฐทรงให้กำลังใจและเสริมกำลังเราทุกครั้งที่เราเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้านี่ไม่ใช่หรือครับ
전해해 주시고 주시고 우리가 또 지쳐서 힘들어할 때면
คือเหตุผลที่เราสามารถปฏิบัติภารกิจ
용기 주시고 힘 주셔서 은혜롭게
การประกาศข่าวประเสริฐในสมาเรีย
사마리아 복음을 전할 수 있는
ไปจนถึงที่สุดปลายแผ่นดินโลก
사명을 지금 감당하고 있지 않습니까?
ได้
내 능력이 아니라
ทุกอย่าง ล้วนสำเร็จโดยฤทธานุ ภาพของพระเจ้าไม่ใช่ด้วยความสามารถของเราขอทรงโปรดให้
하나님 능력으로 다 이루어진 일입니다. 올해도
เราได้เป็นบุตรของซิโยนที่ภาคเพียรพยายามทำธุระของพระเจ้าจนสำเร็จด้วยกันเถิด
열심히 복음을 전할 수 있는 시온의 자녀들 되게 해주십시오.
ขอให้เรา
올해도
ปฏิบัติงานแห่งข่าวประเสริฐในช่วงปี
아버지 어머니 이런 기도도
นี้ผ่านการอธิษฐานแด่พระบิดาพระมารดาเช่นนี้ด้วยกันนะครับ
진행해 보도록 하겠습니다. 내 힘의 능력으로 이 모든 것을 다 이루었다라고
ต่อ บรรดาผู้ที่คิดว่าเขาสำเร็จทุกอย่าง
생각하는 사람들에게
ด้วยความสามารถของตน
하나님께서 고린도전서 사 장에서
พระเจ้าก็ทรงตรัสไว้ในหนึ่งโครินธ์บทที่สี่ดังนี้
이런 말씀을 남겨놓으셨습니다. 사 장
หนึ่งโครินธ์บทที่สี่ข้อที่เจ็ดกล่าวไว้ว่า ผู้ใด เล่ากระทำให้ท่านวิเศษกว่าคนอื่น
누가 너를 특별하였느냐?
ท่านมีอะไรที่ท่านไม่ได้
내게 있는 것 중에
รับมา
받지 않는 것이 무엇이냐?
ก็เมื่อท่านได้รับมา
너가 받았은즉 어찌하여 받지 아니한 것 같이
เหตุไฉนท่านจึง โอ้อวดเหมือนกับว่าท่านมิได้รับเลย
자랑하느냐?
พระเจ้าทรงเป็นผู้ประทานและทรงทำให้สำเร็จได้ทุกสิ่งตลอดจนเปิดหนทางให้คน
전부 하나님께서 할 수 있도록 해주시고
อิสราเอลมีชัยเมื่อเขาทั้งหลายต้องต่อสู้และเมื่อเขาทั้งหลายต้องเผชิญ
못할 때는 길도 만들어주시고 더 못할 때는
กับการต่อสู้ครั้งใหญ่พระองค์ก็ทรงแก้ไขปัญหาด้วยการพลิก
길을 만들어 주신 것뿐만 아니라 그 장애물이
อุปสรรค
나를 돕는 도움이 될 수단으로
ให้เป็นเครื่องมือที่สามารถช่วยเขา
변화시켜 주셨습니다.
เอาชนะต่อความท้าทายต่างๆได้
모든 어려웠던 그 과정들을
นั่นไม่ใช่หรือครับคือสิ่งที่เกิดขึ้น
잘 또 해나오게 했던 것이
ระหว่างการเดินทาง สี่สิบ ปีในถิ่นทุรกันดาร
모든 일들 아니겠습니까?
เมื่อได้เรียนรู้จากประวัติศาสตร์ของคนอิสราเอลแล้วเช่นนี้
우리가 믿음의 광야길을 걸어가면서
ฝ่ายเราที่กำลังเดินอยู่ในถิ่นทุรกันดารแห่งความเชื่อจึง
하나님을 잊어버리면 절대 안 된다는
ไม่ควรหลงลืมพระเจ้าใน
믿음의 단어를
ทุกกรณี
해야 되겠습니다.
เราเคยคิดว่าข่าวประเสริฐจะถูก
우리가 생각할 때는
ประกาศไปยังที่ที่หนาว
어떻게 저런 곳까지 복음이 갔을까?
จัด อย่าง阿拉สกาได้อย่างไร
저 추운 알래스카까지
แต่น่าอัศจรรย์มากครับที่แม้แต่ชาวเอสกิโมก็ยังต้อนรับศีล
에스키모인들
ธรรมและเข้ามาสู่ซิโยนแล้วน่าอัศจรรย์มากไม่ใช่หรือครับที่ข่าวประเสริฐถูกประกาศไปไกลถึงที่นั่นบัดนี้ซิโยนก็ได้ถูกสร้างขึ้นแล้วบนเทือกเขาสูงทั้งในหมู่บ้านเสือตุงบนเทือกเขาหิมาลัยและตามหมู่บ้านต่างๆที่อยู่สูงกว่านั้นก่อนหน้านี้เราไม่เคยนึกเคยฝันมาก่อนว่าข่าวประเสริฐจะได้ถูกประกาศไปยังพื้นที่ห่างไกลเช่น
진리를 받고 시온으로 들어왔다. 놀라운 일입니다. 거기까지 복음이 가버려가지고 놀라운 히말라야라는 그 높은 고산지역에서 세루통 마을이나 더 높은 고산지대에 시온이 건설되고 그런 데까지 복음이 들어갈 거라고는
นั้นคิดเพียงว่าครั้นมีกล่าวว่าในสมาเรียและ
상상을 못했습니다. 사마리아 끝까지 하니까
จนถึงที่สุดปลายแผ่นดิน โลกข่าวประเสริฐก็จะสำเร็จได้ด้วยการประกาศให้กับชนเผ่ากลุ่มใดกลุ่มหนึ่งเท่านั้นอย่างไรก็
온 또 민족들에게 전하면 다 끝나겠지 생각했는데 하나님께서는
ดีพระเจ้าทรงนำทางฝีเท้าของ
하나님의 백성을 이끌어서
เราไปยังที่เหล่านั้นโดยทรงอนุญาตให้เราออกผลตามที่ต่างๆที่บุตรของพระเจ้าเดินทางไปผ่านการนี้
어떤 곳이든 우리의 발걸음을 옮기고 그렇게 해주시는 역사를 이루어가는
จึงอดไม่ได้ที่จะถวายความขอบพระคุณ
감사드리지 않을 수가 없죠.
แด่พระองค์ แหล่งกำเนิดของพลังทั้งปวง
모든 능력은
มิได้มาจากความ
우리 개인의 어떤 능력에서 뽑아져 나온 것이 아닙니다.
สามารถของแต่ละบุคคล แต่มาจากพระเจ้าผู้ทรงเปิดทาง
오직 우리 하나님께서
เท่านั้น
길을 여실 때
ต่อให้แขนของโยชูวาเข้มแข็งเพียงใด
여호수아가 강한
ห รือต่อให้กลยุทธ์ของเขากล้าหาญเพียงใด
팔을 가졌다 할지라도 용맹하여도
พวกเขาจะเอาชนะการสู้รบได้ก็ต่อเมื่อ
진영을 하려면
โมเสสยกมือขึ้นเท่านั้น
모세의 팔이
ครับจึงขออย่าให้เราหลงลืมเรื่องนี้และทูลพระเจ้าเพื่อการ
올라가는 그 순간에야만 승리할 수 있다는 거예요. 절대 잊어버리지 마시고
ประกาศในสมาเรียและจนถึงที่สุดปลายแผ่นดินโลกว่าพระบิดาพระมารดาขอทรงช่วยเราขอทรงประทับอยู่กับเราเพราะถ้าหากพระองค์ทั้งสองมิทรงช่วยแล้วเราก็
사마리아 끝까지 복음을 전파하도록 하나님 아버지와 도와주십시오. 함께해 주십시오. 아버지 어머니
คงไม่มีวันระบายน้ำในทะเลแดงออกหมดแม้ต่อให้ใช้เวลา
도우심이 없이는 저희들로서는 능력으로 수천 년도 다 못합니다.
อยู่นานหลายพันปีก็ตามเมื่อพระเจ้าทรง กระทำทางทั้งสิ้นก็ได้ถูกจัดเตรียมไว้ทันทีที่โมเสสเหยียดมือออก
하나님께서 하시면 예비는 순간에 이미 길은 만들어졌고
ทั้งทุกอย่างที่ถูกมองว่าเป็นอุปสรรคก็กลับกลาย
우리에게 장애물로 여겨졌던
เป็นทางลัดและไม่เป็น
장애물이 아니라
อุปสรรคอีกต่อไป
지름길의 역할을 해주고 있으니까 말이죠. 오늘도 아버지 어머니 도와주십시오.
ในวันนี้ก็ เช่นกันขอทรงโปรดช่วยเรา
함께해 주십시오.
ขอพระบิดาพระมารดาทรงประทับอยู่กับเราครั้นทรงสัญญาไว้แล้ว
세상 끝날까지 너희와 함께할 것이라 하셨으니
ว่า จะทรงประทับอยู่กับเราเสมอไปจนกว่าจะสิ้นยุคจึงขอพระองค์ทรงประทับอยู่กับเราจนถึงที่สุดทั้งในแผ่นดินสวรรค์ที่เป็นนิรันดร์นั้นและขอทรงโปรด
세상 끝날까지 영원한 천국에서도 영생 그토록 함께해 주십시오.
ประทานพลัง
주십시오 하고 항상
ขอให้เรา ปฏิบัติงานแห่งข่าว
열심히
ประเสริฐด้วยการอธิษฐานใน
기도하는 가운데
ลักษณะนี้อยู่เสมอด้วยกันนะครับและสำหรับเรื่องต่างๆก็ขอให้เราจงวางใจและพึ่งพิงพระบิดาพระมารดาเท่านั้นหวัง
이루어가는 우리 복음 되겠습니다. 오직 아버지 어머니 믿고 의지하고 그 인도하심을 따라서
ว่าทุกท่านจะ ปฏิบัติตามคำแนะนำของพระองค์ด้วยใจยินดีและเชื่อฟัง
천국 가실 여러분 순종하는 마음으로
เพื่อให้ได้เข้าไปสู่สวรรค์
여러분 부탁드리면서
ผมขอจบความเทศนาไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณมากครับ
오늘 선포 말씀 하겠습니다. 감사합니다.